ครับสวัสดีสมาชิกเด็กวัดเจดีย์ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รูปหล่อลอยองค์ 1 นิ้วนะครับ เนื้อเงินนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ทุกคนเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกล่องก่อนนะครับ กล่องก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแววสีทองนะครับประกายสวยเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่างองูแล้วก็จุดนะครับ เป็น run number ในกล่องนี้นะครับ number จะเป็น 8397 นะครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูตัว องค์หล่อ1นิ้วเนื้อเงินนะครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะ ครับเรามาดูกล่องก่อนนะครับ เป็นกล่องสีแดงกำมะหยี่นะครับ เป็นกล่องสีแดงกำมะหยี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าจะพิมพ์คำว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอได้ไว้รับยอดทรัพย์ 64 นะครับ นี่ครับวัดเจดีย์ไอ้ไข่ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ นี่กล่องตรงนี้จะเป็นแววๆนะครับ เรามาดูตัวเนื้อเงินนะครับนี่ครับตัวเนื้อเงินเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น run number นะครับ เลขเดียวกับกล่องนะครับ เรามาดูความสวยกันนะครับ นี่ครับ คมชัดมากนะครับเนื้อเงินคมชัดสวยแววมากเลยนะครับ ที่ฐานนะครับ จะพิมพ์ว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ นี่ครับ องค์จะเหมือนกับเนื้อทองบลอนชมพูนะครับ ยืนไหวนะครับสบายข้างนะครับ นี่คือ นะครับโอเค ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ครับ สวยแววมากเลยนะครับ เป็นองค์ที่สวยมากๆนะครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับจะ run number เหมือนกับกล่องนะครับ 8397 นะครับนี่ ดูครับความสวยนะครับ สวยจริงๆนะครับ จะสร้างน้อยด้วยนะครับ แค่ 7,500 องค์นะครับ สวยเลยนะครับส่องความสวยกันนะครับ ตาปากคมชัดนะครับ ด้านบนเป็นจุกนะครับนี่ครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็สามารถติดต่อตามลิงก์หรือแอดไลน์นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องเด็กวัดเจดีย์ Channel ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ